มาแล้วค่ะ วันนี้สอนดึงดูดรักในระดับควอนตัมนะคะ ใครที่อยู่ในกระบวนการของการอยากที่จะดึงดูดความรัก อยากจะได้ความรักที่ดี คุณต้องเข้าใจหลักควอนตัมเลย โอเคป่ะ เพราะว่าหลักนี้เป็นหลักที่สุดยอดมากๆนะคะเล่มมีนำมาใช้ แล้ว work มากๆ และไม่ศึกษาเรื่องนี้นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าลงลึกมากๆ คือบางคนได้ยินคำว่าควอนตัมมานานแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ บางคนก็อาจจะศึกษานะคะ บางคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจนะคะว่าควอนตัมคืออะไร เดี๋ยวนี้เขา develop และพัฒนาไปเป็นการนั่งสมาธิหรือว่าใช้ศาสตร์แห่งควอนตัมเนี่ยในหลายๆเรื่องนะคะ ในหลายๆเรื่อง และในด้านของความรักก็เช่นเดียวกันค่ะยู มันก็นำมาใช้ได้ และเมย์รู้สึกว่ามันควรได้ใช้แหละ เพราะว่า Lady May จะนิยามทฤษฎีนี้ที่เรียกว่า Love Quantum Love Quantum ก็คือทฤษฎีที่ว่าด้วยความรักนะคะ ในการใช้ กฎแห่งควอนตัมนะคะ มาใช้ในเรื่องของความรักแบบ quantum fast ไปเลย quantum jump quantum leap นะคะ อับราฮัมฮิกก็ใช้ว่า quantum leap ส่วนดรโจก็จะใช้ quantum jump หรือว่า quantum field นะคะ แต่ว่า meaning หลักมันก็คือควอนตัมนะคะ วันนี้เราจะคุยเรื่องนี้นะคะดรโจบอกว่า the more connected you are to the quantum field, the less separation you have from the dream that you are creating. คุณทั้งหลายเหล่านี้ทุกคนนะคะล้วนอยู่ในสนามควอนตัม ทั้งที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม และพวกเราไม่ได้แยกออกจากกันเลย The less separation เราไม่ได้แยกออกจากสนามนี้ เราไม่ได้แยกออกจากกันเลยที่เมย์กับคุณไม่ได้แยกออกจากกัน นั่นคือการสร้างสรรค์ความฝัน นั่นคือการสร้างสรรค์ตัวตนของคุณ นั่นคือการสร้างสรรค์ คู่แท้ของคุณ คุณฟังนะคำนี้ที่เมย์ชอบมากจากดรโจ ที่เขาบอกว่า quantum field electric field หรือว่าสนามกระแสไฟฟ้า เราจะใช้คำนี้ เขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่คุณ separate เมื่อไหร่ที่คุณแยกออก จากกระบวนการที่คุณต้องการ คุณไม่ได้เป็นหนึ่งเดียว เคยได้ยินคำพูดนี้ไหม all of one ทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียวกันหมดเลย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับสนามของควอนตัม แล้วมันเกี่ยวอะไรกับความรัก มันโคตรเกี่ยวเลย นั่นก็คือว่าคุณเป็นหนึ่งเดียวในพลังงาน แห่งความรัก หรือเปล่า คุณเป็นหนึ่งเดียว ในพลังงานที่อยู่ในสนามควอนตัม อย่างที่บอกว่าควอนตัมมันแบ่งแยกออกไปหลายๆเฉด ถ้าเป็นโมเลกุลก็แบบเยอะมาก ความเป็นไปได้เยอะมาก นั่น meaning ว่าคุณอยู่ในสนามควอนตัมแบบไหน นั่น meaning ว่าคุณอยู่ใน quantum field หรือถ้าภาษาบ้านๆก็ คุณอยู่ในโลกแบบไหน โลกที่ ฉันว่าความรักมันยาก ฉันว่าคู่แท้มัน มันยาก มันยากที่จะแบบมาเจอกัน ฉันว่ามีแต่ความรักที่เจ้าชู้นอกใจ ฉันเจอแต่คนที่เจ้าชู้นอกใจ นั่น meaning ว่าคุณอยู่ใน quantum field นั่น meaning ว่าคุณกำลังอะไร คุณไม่ได้เป็นส่วนร่วมหนึ่งเดียวกับ quantum field ที่เป็นในเรื่องของความผาสุก ความอุดมสมบูรณ์ ความรัก ความจิตใจดี ความเห็นใจซึ่งกันและกัน ความรักแท้ คือคุณอยู่คนละโลกอะ เหมือนที่เราถาม คนที่มีความคิดเหมือนกัน ความคิดที่แตกแยกจากเรา ความคิดที่ไม่เหมือนกันกับเรา เราได้แต่ตั้งคำถามกับตัวเองว่า เขาอยู่ในโลกไหนวะ เขาอยู่ในโลกเดียวกันกับโลกที่ฉันอยู่หรือเปล่า นั่นคือ quantum field สนามควอนตัม เราอยู่ในควอนตัมไหน ไม่มันมีโลกหลาย layer เราก็เจอแบบโคตรเจ๋งนะ ที่บอกว่าเราแม่งเชื่อมต่อในสนามควอนตัม เราไม่มีวันที่แบบแยก ออกจากสนามพลังงานนี้ แล้วเราก็สร้างความฝัน สร้างจินตนาการ สร้างชีวิต สร้างทุกสิ่งทุกอย่างในสนามควอนตัมนี้ ประเด็นคือเราแม่งอยู่ในควอนตัมไหน เคยถามตัวเองป่ะ เราแม่งอยู่ในสนามควอนตัมไหนวะ บางที คุณกับ Lady May ไม่ได้อยู่ในสนามควอนตัมเดียวกันก็ได้ หรือบางที เราอยู่ในสนามควอนตัมเดียวกัน แล้วการที่เราจะมาดึงดูดความรักเข้ามาในสนามควอนตัมของเรา ประเด็นคือ ต้องไม่ separation ต้องไม่แปลกแยก ต้องเป็น the one ต้องเป็นสิ่งเดียวกัน เหมือนน้ำซุปก็อยู่ในถ้วยเดียวกันของน้ำซุป ไม่ใช่แบบแตกออกจากกัน ทุกคนฟังนะ บทเรียนนี้สำคัญมากๆ เมื่อไหร่ ที่เราจับตัวเองได้ เหมือนที่อับราฮัมฮิกบอกว่า เมื่อไหร่ที่คุณ attention หรือคุณ อาบ คุณอาบเรื่องนี้อาบเลยนะ ให้ความสนใจกับเรื่องนั้น มันเหมือนหลักใน quantum field เลย เมื่อไหร่ที่เราอาบอยู่กับเรื่องไหนที่เราสนใจมากๆ เรื่องนั้นจะปรากฏ เรื่องนั้นจะโชว์ให้เห็น ทำไมควอนตัมเนี่ยที่มันมาเปิดเลยนะ เริ่มคิดค้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อย ทำไมอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ถึงบอกว่าผมยอมแพ้ ไอน์สไตน์นี่ยอมแพ้ในการนิยามควอนตัม ในการเอาทฤษฎีมา บอกความเป๊ะของควอนตัมยอมแพ้ เพราะควอนตัมคือสนามพลังงานที่แปรเปลี่ยนได้เสมอ นักฟิสิกส์บอกยอมแพ้เลยควอนตัม แต่วัดค่าได้นะ แต่เอาทฤษฎีมาจับเช่น มันหันเหไปทางนี้ทางซ้าย เป็นทางขึ้นพลังงานหรือทางโมเลกุล มันจับไม่ได้เลย มันจะมาเป๊ะๆเหมือนกับกฎแห่งตัวเลข เหมือนหลักของไอแซคนิวตันเมื่อผลไม้ตกลงมาตื้ม ก็ตกตามแรงโน้มถ่วง มันไม่สามารถอธิบายแบบเอาทฤษฎีมาจับได้ แต่มันวัดค่าได้เสมอ นี่คือควอนตัม ดรโจหยิบยกมาเรื่องหนึ่งที่ LADYMAY จะอธิบายให้คุณฟังว่า เมื่อไหร่ที่เราอะไปสนใจมันไอตัวควอนตัมมันเป็นโมเลกุลอะตอมเล็กๆ อะตอมเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดใช่ไหม แต่มันมีเล็กกว่าอะตอมอีกนะ แต่โอเคมันเล็กที่สุดเท่าที่เราจะสัมผัสได้แล้วนั่นคืออะตอม ตัวอะตอมที่มันใช้กล้องจุลทรรศน์ไปส่องอะตอนที่เราไม่ได้ส่องมัน มันก็แบบปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เมื่อไหร่ที่เราไป attention มันไปเขี่ยมันไปส่องมัน สปอตไลท์มา เจอกล้องมา กล้อง pan มา มันมีปฏิกิริยาเว้ย มันเคลื่อนไหวเว้ย นั่นคือควอนตัม เมื่อไหร่ที่คุณไปแตะมันปั๊บ ไป attention มันปั๊บ การแสดงเกิด กล้องมาการละครเกิดขึ้น การแสดงเกิดขึ้น นี่คือควอนตัม เหมือนกันที่อับราฮัมฮิกสอนไหม เหมือนกันกับดรโจ ดิสเพนซาสอนไหมคะว่า เรื่องราวอะไรที่แม่งเราสนใจ attention มัน เรื่องราวเหล่านั้นจะเข้ามาในชีวิตของเรา เรื่องราวเหล่านั้นจะอยู่ใน quantum field เรื่องราวเหล่านั้นจะอบอวลและอาบอยู่กับชีวิตของเรา you get ป่ะเนี่ย ดังนั้นเรื่องของความรักก็เช่นกัน เมื่อไหร่ที่เรา attention ให้ความสนใจกับรักที่ไม่โอเคเลย หรือไปเสพเนื้อหาเกี่ยวกับความรักที่มันไม่โอเค มันไม่ใช่ แล้วคุณก็อาบ คุณก็อาบเหมือนคุณเสพ แล้วให้คุณกำลังแบบว่าอยู่ในห้วงความรู้สึกนั้นกับมัน คุณก็อยู่ใน quantum field ของสิ่งนั้น พอคุณมีสติขึ้นมา เอ้า อันนี้ความรักที่มันไม่โอเคนี่ แล้วฉันเจอความรักที่ไม่โอเค แล้วฉันก็อยู่กับมันตั้งนานแล้ว และฉันก็สงสัยว่าทำไมฉันไม่เจอความรักที่ดี คุณใช้ quantum field ผิดทางแล้วจริงไม่จริง คุณไม่มีสติจับรู้ อ๋อ ฉันไปนั่งดูละครน้ำเน่าอยู่ อ๋อ ฉันไปนั่งเสพข่าวที่ผัวเมียเขาตีกันอยู่ แล้วพอคุณตื่นขึ้นมา อ๋อ ทำไมฉันไม่ได้ความรักที่ฉันต้องการวะ คำถามคือ คุณอยู่ในสนามควอนตัมแบบไหน เท่านั้นเอง get ป่ะ แล้วโจบอกว่าเราสามารถ change quantum field เปลี่ยนสนามพลังงานใหม่ได้ทันทีเมื่อคุณดีดนิ้ว เมื่อคุณมีสติรู้ตัวปุ๊บคุณจับตัวเองได้ปุ๊บ มันไม่ใช่รักที่ฉันอยากได้มันไม่ใช่สนามพลังงานที่ฉันต้องการ เปลี่ยน เหมือนควอนตัมไหม ฉันไม่สนใจเธอแล้วฉันไม่เอากล้องไปส่องเธอแล้วฉันเปลี่ยนไปโฟกัส อันอื่นแล้ว นี่เขาถึงบอกว่าอะไรเมื่อคุณเด็ดดอกไม้อะ มันสะเทือนถึงดวงจันทร์คำนี้แม่งไม่ get แต่ก่อนมันไม่ get ทำไมคำว่าเด็ดดอกไม้มันสะเทือนถึงดวงจันทร์วะ เพราะเราเปลี่ยนสนามควอนตัม เพราะเราเปลี่ยนสนามพลังงานเราเปลี่ยนสนาม attention เราเปลี่ยนสนามการโฟกัสเรื่องสวยๆงามๆเรื่องความผาสุกเรื่องความอุดมสมบูรณ์เรื่องความรักที่ดีเรื่องโอกาสที่ดีเรื่องความมั่งคั่ง quantum field ในด้านของความมั่งคั่ง quantum field ตัวตนใหม่ของคุณมันสะเทือนถึงดวงจันทร์แล้วค่ะโลกก็ต้องปรับเพื่อคุณ โลกก็ต้องแบบโห จัดสรรทุกอย่างเพื่อคุณเพราะคุณเปลี่ยนแล้ว คุณเด็ดดอกไม้แล้วคุณไม่ได้ไปเด็ดต้นหญ้าแล้วคุณไม่ได้ไปหยิบ ขยะมาดมแล้วคุณเลือกที่จะเด็ดดอกไม้มันสะเทือนถึงดวงจันทร์นั่น meaning ว่าคำว่าควอนตัมที่มันสามารถใช้ ในชีวิตของเราในชีวิตของมนุษย์ คืออะไรลูก คือความสั่นสะเทือนที่เราเปลี่ยน ความคิด การสนใจ มีสติ ในเรื่องใหม่ แค่ทำแค่นี้ คุณก็สะเทือนไปทั้งจักรวาลแล้ว จักรวาลหรือสนามควอนตัม กำลังเปลี่ยน ตัวตนเปลี่ยนบทบาทให้คุณใหม่หมดแล้ว กำลังหาความเป็นไปได้ของคุณมาใหม่หมดแล้ว คุณจำคำนี้เลยนะเด็ดดอกไม้ สะเทือนถึงดวงจันทร์คำนี้เลยเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลยว่า อ๋อมันสะเทือนแบบนี้เองไม่ใช่พฤติกรรมที่ยิ่งใหญ่อะไรเลยนะลูก มันแค่เป็นพฤติกรรมเล็กๆที่เรารู้สึกว่า โอ้ my god ฉันเปลี่ยนการโฟกัส quantum field อีกโลกหนึ่งกำลัง กำลังตื่นเพื่อฉัน quantum field อีกโลกหนึ่งกำลังเปิดรับฉันกำลังดิ้นแบบดิ้นแบบว่า welcome welcome เข้ามาเลย quantum field นี้ควอนตัมแห่งการดึงดูดความรักที่ดีควอนตัมแห่งการมีความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งควอนตัมแห่งความสวยความงามควอนตัมแห่งความผาสุกกำลังเปิดรับ ส่วนควอนตัมแห่งความ เศร้าโศก ยึดติดอดีต ความรู้สึกผิดตัวตนเก่าๆที่มันฉุดรั้งคุณ กำลังจะไม่ได้รับความสนใจแล้ว คุณแค่เปลี่ยน attention เข้าใจป่ะข้อสองคือคุณแค่เปลี่ยน attention ความสนใจสู่สิ่งใหม่ๆความเป็นไปได้ใหม่ๆที่คุณอยากได้ โดยที่คุณไม่ต้องรู้สึกผิดกับเรื่องอดีต เอางี้ก่อน มันมีสองอย่างนะ โฟกัสสิ่งใหม่ๆ ที่เราอยากได้ อันเนี้ยที่เราทำได้คือโฟกัสสิ่งใหม่ๆที่เราอยากได้ แต่อีกข้อหนึ่งข้อหลังนี่แม่งงมาก โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิด หลายคนเป็น พอผ่านเลเวลโฟกัสสิ่งใหม่ๆที่หนูอยากได้ happy แต่มันรู้สึกผิดอ่ะ มันรู้สึกแย่อะแม่ อันเนี้ยที่คุณไปต่อไม่ได้ แต่เมย์จะ meaning ให้คุณว่าในสนาม quantum field อ่ะ ขนาดไอน์สไตน์ยังบอกเลยว่า มันแม่งล้มล้างความเชื่อเก่าๆไปหมดเลย เหมือนคลื่นสึนามิอะล้างความเชื่อเก่าๆหมดเลยด้วย นั่น meaning ว่าความเชื่อเก่าของคุณแม่งไม่มีประโยชน์ แล้วความเชื่อที่มันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น ก็ไม่มีประโยชน์ นี่คือ quantum field นักวิทยาศาสตร์คืองงเลย ไม่รู้จะนิยามยังไง จะอธิบายควอนตัมยังไง แต่ประเด็นก็คือแค่คุณ change energy แค่คุณเปลี่ยนพลังงาน คุณพร้อมจะได้ new quantum field คุณพร้อมจะได้สนามพลังงานแบบใหม่ หรือโลกใบใหม่ของคุณ มันเป็นแบบนี้แหละ มันล้างทุกทฤษฎีเลยลูก ทฤษฎีที่เคยเรียนมาตั้งแต่อนุบาล จนโตไม่มีผลต่อควอนตัมจ้ะ ล้างกระดานสุด ดังนั้นพอลิเมศึกษาควอนตัมไปลึก เรียนรู้ข้อมูลจากดรโจดิสเพนซาไปลึก เรียนรู้ข้อมูลแบบจากอับราฮัมฮิก quantum leap quantum jump quantum field หลักการเดียวกันหมดเลย you นั่นคือ you ต้องล้างอดีตไปให้หมด แล้วก็สร้างตัวตนใหม่ที่คุณอยากได้อย่างทรงพลัง คุณต้องล้างไปให้หมด แล้วทฤษฎีควอนตัมนะ แม่งโคตรเจ๋งแบบเจ๋งมากๆ แล้วเมย์เอามาใช้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวจะทำเป็นซีรีส์ เดี๋ยวจะเปิดคลาสเป็นซีรีส์ให้ เอาป่ะ แบบลงลึกเลย แต่ทุกคลาสจะมีการ guide meditation guide การนั่งสมาธิแบบเข้าถึงระดับควอนตัม แบบถอดรหัสจากดรโจเลย take class ดรโจมาด้วยนะคะ แล้วสนุกมาก แบบโหยี่สิบสามชั่วโมงอะแล้วสรุปให้คุณแบบแบบ pure ๆเลยอะทั้งในเรื่องความรักในเรื่องของการเงิน เดี๋ยวทำเป็นซีรีส์ก่อนนะ ใครอยากได้ซีรีส์เรื่องของความรัก Love Quantum เมย์จะสอน love quantum ดึงดูดความรักในระดับควอนตัมแล้วคุณจะได้ความรักที่ดีเร็วมากๆ คุณจะ change ตัวเองเปลี่ยนตัวเองแบบเร็วมากๆ ในระดับ quantum fast quantum field quantum jump เอาทุกศาสตร์ที่มันเกี่ยวควอนตัมและทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องความรักเร็วที่สุด ให้ราคาพิเศษเลย สองพันเก้าร้อย วันเดียววันนี้นะ พรุ่งนี้จะเป็นราคา สามพันเก้าร้อย ดังนั้นใครที่สนใจลงทะเบียนวันนี้นะ สองพันเก้าร้อย นะคะทุกคน เดี๋ยววันจันทร์ได้เรียนเลยลันเลย แล้วเมย์จะสอนการนั่งสมาธิทั้งหมด สอนกระบวนการคิดทั้งหมดนะคะ Love Quantum ที่เราจะดึงดูดความรัก ข้อที่สามที่เมย์จะให้ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าเราไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่เราต้องการ และเราจะไม่ได้สิ่งที่เราต้องการด้วย นี่คือความจริง หลักการก็คือว่าคุณได้ในสิ่งที่คุณเป็น ถ้าคุณ separate แตกแยกคุณไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกับสนามพลังงานนั้น คุณไม่มีสิทธิ์ได้สิ่งนั้น เราได้ในสิ่งที่เราเป็น ที่มักจะมีคำนี้ที่บอกเสมอว่า being การเป็น be and then do and then have เคยได้ยินคำนี้ไหม be do have เราต้องเป็นก่อน ควอนตัมสนามควอนตัมจะอยู่กับคนที่เขาเป็นสิ่งนั้น เขาจะไม่อยู่กับคนที่ไม่ได้เป็นสิ่งนั้น เมื่อไหร่ที่เราเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งนั้น เราปฏิเสธที่จะไม่ได้รับสิ่งนั้นไม่ได้ มันได้รับสิ่งนั้นมาเอง ดังนั้นสนามควอนตัมเหมือนกับคุณสมมุติว่าเป็นสนามควอนตัม คุณต้องลงไปแตะพื้นสนาม คุณต้องลงไปคลุกตัวอยู่ในพื้นสนามนั้น คุณเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งนั้น อยู่ในแวดล้อมสิ่งนั้น แต่เมื่อไหร่ที่คุณไม่ได้อยู่ในสนามนั้น แต่คุณร้องอดอวยว่า ฉันอยากได้สิ่งนั้น เท้าไม่แตะพื้นนะ แต่ว่าอยากได้ คุณอยู่ข้างบนเนี้ย คุณอยากได้ แสดงว่าคุณอยู่คนละพลังงาน คุณอยู่คนละ quantum field หรือไม่แน่คู่ของคุณอาจจะอยู่คนละ quantum field ในวิธีที่คนอื่นที่คิดว่ายาก เขาชอบจะคิดว่า ถ้าฉันจะมีคู่ที่ดี ฉันต้องทำยังไง ฉันต้องไปอยู่ในสถานที่ที่มีคนแถวนั้น คนหล่อๆ หรือว่ามีคนที่ฉันต้องการ ฉันจะต้องไปต่างประเทศ ถ้าฉันอยากได้คนต่างประเทศ ฉันจะต้องพยายามทุกอย่าง กระเสือกกระสนทุกอย่าง เพื่อจะได้สิ่งนั้น นี่คือความคิดของคนที่เหนื่อย แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความคิดแบบควอนตัม แบบ quantum field คุณแค่เปลี่ยนตัวเองในระดับพลังงาน ให้คุณเป็นหนึ่งเดียวกับ quantum field นั้น ฟังนะ คุณแค่เปลี่ยนตัวเอง แล้วทั้งหมดจะศิโรราบคุณ แล้วโลกทั้งใบจักรวาลทั้งจักรวาลจะซีโรราบคุณ เมย์ถามหน่อยว่าแบบไหนง่ายกว่ากัน วิ่งเข้าหา วิ่งไล่ตาม พยายาม หรือปรับที่พลังงานของเรา ปรับที่ quantum field ของเรา คุณคิดว่าแบบไหนง่ายกว่ากัน คนที่ genius คนที่อัจฉริยะ คนที่ไม่อยากเหนื่อยอะไรมากๆ เขาจะปรับพลังงานใน quantum field ของเขาค่ะ ไม่ใช่ระดับแค่ความคิดด้วยนะ ความคิดอะโอเค ใครก็ปรับได้ แต่ในระดับ quantum field ที่มีการนั่งสมาธิ ที่มีการปรับจิตในระดับที่อยู่ในระดับควอนตัมระดับอัลฟาแล้วพลิกขึ้นมาแบบเนี้ย เลเมจะ train ให้ใน Love Quantum การดึงดูดรักนะคะ การมีความรักที่ดีที่เริ่มจากระดับควอนตัม แล้วคุณปรับตรงนี้ก่อน พอคุณปรับตรงนี้ คุณมีการ action นิดหน่อย คุณมีการออกไปเจอข้างนอกไปทักทายคนอื่น หรือว่าแสดงออกนิดหน่อย การแสดงออกมันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่การกระทำที่เราปรับในระดับควอนตัมมันคือ the best ใครที่สนใจ Love Quantum นะคะ ปรับความรัก ดึงดูดความรัก เหมาะสำหรับสาวโสด หรือคนที่มีคู่ก็แล้วแต่ ที่อยากให้ความรักที่ดีมากขึ้น ด้วยการเปลี่ยนในระดับควอนตัมในระบบของเราเองก่อน เพื่อที่เราจะต้องไม่เหนื่อย เราจะไม่เหนื่อย เราจะไม่ต้องพยายามอะไรขนาดนั้นกับความรัก แล้วพอคุณปรับตรงนี้ปั๊บเนี่ย ทุกอย่างมันจะเริ่มซิโรราบคุณ ให้ราคา Early Bird เฉพาะวันนี้นะ ในราคา สองพันเก้าร้อย นะคะ สองพันเก้าร้อย เราสามารถเรียนในวันจันทร์ มีคลิปการนั่งสมาธิ มีคลิปที่เราสอนในทฤษฎีหลักการการใช้งานของ Quantum Love และสามารถมาพูดคุย inbox นะคะ กับ Lady May Divinus ได้เลย เพราะเรื่องนี้เมย์ว่ามันต้องปรับกันอย่างยิ่งยวดนะคะ ถ้าเราไม่ปรับเราจะเหนื่อยมากๆ ถ้าเราไม่ปรับเราจะกลายเป็นคนที่วิ่งไล่หาความรัก และก็เหนื่อย แล้วสุดท้ายก็จะมาบอกตัวเองว่ามันไม่มีความรักที่ดีที่เหมาะกับฉันหรอก มันอยู่ที่เราปรับก่อน และเมทาให้คุณเลยในคลาสเนี้ย ถ้าคุณได้ได้ลิ้มรสได้เรียนได้ศึกษาเรื่องควอนตัมอย่างจริงจัง คุณจะรู้เลยว่า โห ทำไมฉันไม่รู้จักเรื่องนี้ตั้งแต่แรกวะ มันโคตรง่าย มันทำงานง่าย ชีวิตมันง่ายมาก แล้วเดี๋ยวเมย์จะมีคลาสอีกคลาสหนึ่งที่เดี๋ยวจะเปิดหลังจากนี้คือ Abundant Rich Quantum ก็คือจูนความร่ำรวยในระดับควอนตัม ให้คุณดึงดูดความรวย ให้คุณ อยู่ใน quantum field สู่ความร่ำรวย อาบสู่ความร่ำรวยคุณจะมีความร่ำรวยอุดมสมบูรณ์เข้ามาแบบคุณไม่ต้องพยายามอะไรเลย ดีปะ เดี๋ยวรอติดตามกันในซีรีส์ควอนตัม เราต้องรีบรู้นะเรื่องนี้เราต้องรีบรู้ มันไม่ใช่เทรนนะลูก มันไม่ใช่เทรนโอ้ยเมย์แบบ มันเป็นเทรนมันเป็นกระแสหรือเปล่าที่เราจะได้รู้เรื่องควอนตัม มันไม่ใช่เทรน แต่มันคือวิทยาศาสตร์เพิ่งค้นพบ แต่ความจริงมันมีตั้งนานแล้ว เมย์ต้องแบบส่งถึงเรื่องนี้ให้กับทุกคนให้เร็วที่สุด ใครที่เจอรักแย่ๆ ใครที่แบบมีแต่สิ่งไม่โอเคเลยละความรักไม่โอเคเลยอะไรเงี้ย อยากจะจูนพลังงาน quantum field แล้ว อยากจะได้ความรักที่ดีแล้ว ไม่อยากจะเหนื่อยแล้ว คุณรีบลง เพราะนี่คือชีวิตของคุณ ที่คุณจะต้องลงทุน ที่คุณจะต้องรีบไป ไม่งั้นคุณจะเป็นเหยื่อของพลังงานคนอื่น เมื่อไหร่ที่คุณไม่สร้าง energy quantum field ของคุณ คุณฟังนะ เมื่อไหร่ที่คุณไม่สร้าง energy quantum field ของคุณ คุณจะเป็นเหยื่อของ quantum field ของคนอื่น คุณจะโดนพลังงาน สนามพลังงานของคนอื่นทำร้าย และคุณจะเป็นเหยื่อของสิ่งนั้น LADYMAY ไม่อยากให้คุณเป็นแบบนั้น ยุคนี้เป็นยุคที่คนเล่นพลังงานกันมากที่สุด เมย์บอกตรงๆ ยุคนี้เป็นคนยุคที่เล่นพลังงานมากที่สุด เพราะเริ่มเข้าใจแล้ว วิทยาศาสตร์เริ่มมาให้ประเด็นเรื่องพลังงาน วิทยาศาสตร์เริ่มมาให้ประเด็นเรื่องของจิตวิญญาณ เรื่องของการตื่นรู้มากขึ้นแล้ว ติดตามกันนะคะว่าจะมีอะไรสนุกๆมาอีกนะคะ แล้วเจอกันในไลฟ์หน้าค่ะ เพราะรักจึงรับใช้ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคนค่ะ บ๊ายบาย